กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วละครับ กับตอนคนนอกใจครับ
ใช่แล้วค่ะ ใครที่อยากรับชมเราย้อนหลังนะคะ สามารถรับชมได้ที่ V6 TV ช่อง PSI ช่อง 76 ค่ะ แล้วก็มีแฟนเพจ Facebook YouTube นะคะ ชื่อว่า v6 TV แล้วก็เพจใหม่เลย Podlove Story สามารถส่งเรื่องราวความรักของคุณกับพวกเรามาในรายการได้ค่ะ
ใช่ครับ เมื่อสักครู่เราก็พูดถึงเรื่องคนนอกใจไปเยอะแล้ว
ใช่
ทีนี้เนาะแล้วก็
แขกรับเชิญเราเนี่ย
อืม
มีเรื่องเล่าเด็ดๆ มาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันอย่างแน่นอนกับเรื่องคนนอกใจ เริ่มเลย
เราเกริ่นกันไปแล้วแบบคร่าวๆใช่ไหมคะว่าเจอผู้ชายคนนึงจากแอป
ครับ
อ่า
หาคู่ในช่วงโควิดของเรา
อืม
อ่าฮะ
มันเหงาอะเนาะแล้วแบบเพื่อนๆก็มีแฟนอยู่ด้วยกันกับแฟนบ้างเราก็อยู่กับเพื่อนที่แก๊งโสดก็เลยมาเรามานั่งเล่น
ครับ
Tinder กันดีกว่าตอนแรกอะคิดว่าเราแบบ
อ่า เรามานั่งเล่น Tinder กันก็คือจุดประสงค์เพื่อการ
ไม่มีแบบ online learning นะ
นี้เลย
มึงเรียนแบบออนไลน์
เออ
เพราะว่าเราไม่ได้ไป onsite เราต้องเรียนออนไลน์มึงมาเล่น
ก็เนี่ย
Tinder กัน
เรามาเล่นด้วยกัน
ก็นี่ไงการเรียนรู้
การเรียนรู้แบบ
โอ้
รูปแบบใหม่แบบเรียนรู้
ใหม่ รูปแบบใหม่เพราะว่านี่ก็แบบอยู่ด้วยกันแล้วก็บ้างแบบ
อ่า
โอเค
อ่ะ test ไหมอ่ะปัดการอ่ะปัด
อ่า สมมติอ่ะปัดเลยอ่ะปัด
นี่เพื่อนคนนี้หล่อโอเคปัดโอเคช่วยกันดูช่วยกันเช็คอะไรเงี้ย
อ่า
feel feel อะ
ช่วยกันดูช่วยกันเช็คอ้าวแต่ว่ามัน match กันต้องของ
ช่วยกันเช็คโควิด
match ของเราสิจะไป match ของเพื่อนด้วยเหรอ
ใช่
อ่ะ แล้วเรา match กับเขาคนนั้นยังไง
ใช่ ก็
ปัดปุ๊บ
ปัดปุ๊บอุ๊ย match เลยทันทีด้วย
โอ
ใค้รทักใครก่อน
นะ เขาทักเราก่อนเพราะ
อ
เอาแล้ว
ว่าไม่เค่ยคุยกับใครใน
า
Tinder แล้วทักก่อน
อืม
เราแบบเอาจริงๆที่เล่นอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะหาคู่ขนาดนั้น
ครับ
อืม
คือเหมือนแก้เหงาปัดเล่นถามว่าใครทักมาสุดท้ายดองไปเยอะมากไม่ค่อยตอบด้วยซ้ำแต่อันนี้เหมือน
อืม
คนนี้มันต้องมีอะไรพิเศษอ่ะ
มันมันตรง taste เป็นแบบพ่อหนุ่มคมเข้มนิดๆ
อืม อ่
ไอ
อะไรอย่างงี
าอายุ อายุครั้บ อายุมากกว่าหรือน้อยกว่า
้
มากกว่าเป็นรุ่นพี่
มากกว่าด้วยอืม
เราชอบรุ่นพี่
ใช่ชอบรุ่นพี่ชอบผู้ชายสูงด้วยแบบ
อืม
ร้อยแปดสิบอะไรเงี้
อ่
โอ้โห
ย ใช่แล้วแบบโอเคตรง
า
taste ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอ่ะตอบไหนละกันอะไรแต่เขาเป็นคนเริ่มทักแบบใหม่โดยการส่งเพลงมาเลย
อืม
อ่า นั่นคือเพลง
ไม่มีไม่มีเกิดเลยเหรอ
เอ้ยไม่เกินเลย
ไม่มีแบบสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ไม่ไม่เกินไม่เกินแบบก็ถึงแบบว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้องเอ๊ะอ๋อส่งเพลง
อะไรอย่างเงี้ยไม่มี
เออเลิศว่ะมันเลิศว่ะไอ้นี่
บอกได้ไหมว่าเพลงอะไรอ่ะจำได้ไหม
เป็นเพลงฝรั่งค่ะอ๋อทัก
เพลงอันเนี้ยครับครับตึ๊ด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 ไม่ใช่
เดวันซา
แบบส่ง
เป็นเพลงฝรั่งเพลงหนึ่งค่ะจำไม่ได้ว่าชื่อเพลงอะไรเงี้ย
แล้วความหมายเขาก็ดีมาก
ใช่ความหมายคือจีบเวอร์คือ
อืม
love เวอร์ก็เอ๊ะแปลกๆเอ้ยลองคุยดูน่า
อืม
รัก
Wet the bed งี้ได้ไหม อันนั้นอันนั้นก็แรงไปเนาะ
ไม่แรงอยู่
อันนั้นแรงไป โอเค โอเค
อาจจะแบบ best part หรือเปล่
อ๋
อ่า
าเออแบบอุ๊ย
อ Coffee in the morning
เนี่ยฮะอยู่ๆก็แบบเออเป็นเรื่องราวดีๆยามเช้าอะไรเงี้ยโอเคแล้วก็
อืม
เขาทักมา
เราก็กด
ตอบ
เราก็กดฟังปะ
ถามหน่อย เขาทักมากี่โมง
อุ้ยตอนเช้าปกติค่ะ
เธอเชื่อไหมถ้าฉันเจอผู้ชายทักมาแล้วส่งเพลงกูบอกค่ะ
แบบ
กลัวเป็นใครไม่รู้จักแล้วอยู่ดีส่งเพลงให้เราฟัง
ไม่เขาอาจจะให้แบบเราแบบระบายความไอ้บอกความรู้สึกให้ฟังผ่านทางเสียงเพลงไง
ใช่เขาอาจจะแบบเออ
อาจจะพูดไม่เก่งก็ได้ไง
พูดไม่ค่อยเก่งแต่
แต่
อ่
รักหมดใจ
รักหมดใจ
า
โอเค
โอเค แล้วเราก็ไป
โอเค
บอกเขาว่ายังไงเพลงเพราะดีนะ
บอกว่าอ๋อเคยเพลงนี้เคยฟังแล้วเคยฟังผ่านหูแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้
อืม เดี๋ยวนะ ก็คือเขาส่งมาแล้วเขาไม่พูดอะไรเลยเหรอ ส่งมาแค่เพลงอย่างเดียว
อ๋อ
รอให้เธออ่าน
ข้างหลังอะส่งเอ่อให้เพลงนี้นะ
อ่า
แบบห้วนๆด้วยแอบห้วนๆให้ให้เพลงนี้นะแล้วผมก็
แล้วเราก็เลยลองกดฟังดู
ฟังแล้วจ้า <laughs> ฟังแล้วจ้าแบบแอบติดแบบ
อ่าอ่าอ่า
กวนๆหน่อยฟังแล้วจ้าเพราะอยู่เคยฟังแล้วอะไรเงี้ยเขา
แล้วเขาก็
อืม
บอกว่าแล้วก็ชื่ออะไรอะคุยกันต่อแล้วหนูก็แล้วเขาก็บอกว่าไม่อยากคุยในแอป
อ่า ครับ อืม
เจอตัวจริงไหม
คุย คุยใน ไอ จี
อ่า
อ่าไปคุยในไอจี
ใช่
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแอปแล้วเปลี่ยน
ต่อ
โอเคเปลี่ยนแอปไปอยู่ใน
แอปแล้ว
ไอ จี พอเห็น ไอ จี ปุ๊บเราก็เริ่มแล้ว
ส่องละ
โคนันมันเข้าสิงปึ้งมีเพื่อนร่วมอ่า
อ่า อ่าคนนี้รู้จักนี่มา
อ้าวเพื่อนในสาขานี่นาคนนี้คนนี้คนนี้ก็ พอเราไปสาขาแล้วก็แบบเจอเอ้ยรู้จักคนนี้ด้วยหรอ
สัมภาษณ์ละอ๋ออืม
ถามเริ่มเริ่มเริ่มหาข้อมูลแล้วว่าเขาเป็นใครจะได้รู้ว่าแบบเป็นเวไหน
อืม
อืม
เนี่ย
ไปเป็นสายสืบไหมเผื่อเรามันจะเข้าทาง
แล้วแบบหนูเป็นสสหนูรู้จักคนเยอะแล้วแบบโห
เออ
อืม
เพื่อนร่วมกันเป็นสิบ
เออ
ก็เลยโอเคสนิทกับคนนี้คนนี้เจอเออรู้จักคนนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้บ้านอยู่แถวนี้เออชีเรียนนะแล้ว
อืม นิสัยดีนะอ่า
เออเนี่ยแต่มีพี่น้องด้วยนะเนี่ย
อืม
แล้วเราคุยกับคนใน Tinder ใน ไอ จี เนี่ยนานแค่ไหน
คนนี้คุยประมาณสองสองสามเดือนค่ะ
แล้ว
ประมาณสองสามเดือน
เคยเจอตัวจริงกันหรือยัง
ตอนนั้นอ่ะไม่เคยระหว่างที่คุยอ่ะไม่ไม่
ในสองสามเดือนนี้ไม่เคยเจอตัวจริงเลย
เอ่อก่อนหน้านั้นไม่เคยแต่เขาบอกว่าเขาเคยเจอหนูจน
อืม
อืม
แบบเดือนสุดท้ายค่อยมาเจอ คือเดือนที่สามคือเดือนสุดท้ายค่ะเพิ่งมาเจอแบบคุยกันมาสองเดือนหนูให้เขากั้นใจไม่เจอหนู
ก็แต่ เอาทำไมอ่ะ
ถ้าเขาเจอหนูก็คือแค่แวบๆโทรเสียงเฉยๆไม่วิดีโอคอลแต่ว่าคือเห็น
เคยวิดีโอคอลคุยกันอย่างนี้ไหม อ๋อ
story เขาจากรุ่นพี่หนูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วระหว่างนั้นเราก็ส่องเขาตลอดปะ
สองก็ดูแบบก็คุยกันแบบไปเรื่อยๆก็สองสอง
เราไม่อยากเจอเขาเหรอคุยกันสองสามเดือนมันต้องอยากเจอตัวจริงแล้วว่าเป็นยังไง
มันมีความตังหงิดตังหงิดนิดๆว่ายังไม่ได้อยากเจอขนาดนั้นอะไร
เหมือน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนตัวเราเองก็อาจจะยังเช็คอยู่ว่าชัวร์หรือเปล่ากับคน่เนี้ยถึงยังไม่ได้อยากเจอ
ใช ใช่แต่ว่า ใช่ค่ะแต่ว่า
เขาเป็นคนขอนัดเจอเราไหม
ใช่ค่ะเขานัดเจอแต่ว่า
แล้วเราไปเจอกันอย่างนั้นอะอยากถามนิดนึงว่าเป็นแบบในเนื่องในโอกาสพิเศษไหมแบบลอยกระทงวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะแค่อยากกินข้าวหิวข้าวเฉยๆใช่
ดินเนอร์
เออ
ดินเนอร์ feel date แต่ว่าเดทกันง่ายมากคือร้านหมูกระ ร้านหมูกระทะ feel feel ย่านรังสิต
ย่าน ย่านรังสิต
ย่านรังสิต
อื มอยากกินหมูกระทะกับเธอ
อ่าไปกันสองคน
feel สองคนค่ะไปสองคนแล้วก็แต่ว่าเจอเพื่อนระหว่างทางเยอะมากเพราะว่าด้วยความว่าต่างคนต่างรู้จักคน
ครับ
แล้วเพื่อนเราไม่มีเอะเหรอเฮ้ยหวานมากับคนนี้ได้
เยอะ
อืม
ไงอะเฮ้ยรู้จักกับคนนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
เออ เอ๊ะเซลเพื่อนจะ
แซว
อ่
เอ๊ะมากับใค
เลย
า
รอ่ะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ โอเคเออเออแล้วทำเงี้ยเอ๊ะรู้กันเออ
เออเดี๋ยว
เออ
โอเค
ค่อยเมาส์
เดี๋ยวค่อยเมาส์ยิ้มตาไว้ก่อนอะไรอย่าง
ขอกินหมูกระทะก่อน
เออ
เงี้ยค่ะ
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปทานหมูกระทะกัน
แล้ว ก็คือ ใช่ค่ะคือเขาดีมาก
อืม
หลังจากคือแบบ
เขาป้อนเราด้วยเหรอ
ไม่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 เลย
อ๋อไม่ขนาดนั้นโอเค
เขาบอกเขาดีมาก
แต่ว่าเขาดีคือหนูเป็นคนชอบกินกุ้งมาก
เขาก็เลย
เขาก็แกะกุ้ง
เขาแกะกุ้ง
แกะกุ้ง
ให
ให้
ให้
้มีคนแกะกุ้งให้แล้วนะ
ใช่มันดีมากๆคือทุกอย่างมันมันดูราบรื่นแต่ว่าเอาจริงๆอะเป็นคนที่ไม่ชอบกินหมูกระทะเยอะขนาดนั้นแบบเขาสั่งชุดใหญ่มากแล้วหนูก็กินไม่หมด
เออดีไปหมดเลย เขาอยากกลัวเรา
เออ
อืมคนเราไม่
กลัวเราไม่อิ่มไง
เดี๋ยวไม่อิ่มแบบเออเป็นพ่อหนุ่มสาย
อิ่ม
เอ
เปย์ด้วยอะไรเงี้ยเออ
อืม
อ
แบบแต่ หนู
take care ดี
ใช่แต่หนูเป็นคนที่ไม่ชอบว่า เดี๋ยวเราเลี้ยงนะในครั้งหน้า
ประทับใจไหมที่เจอเขาครั้งแรก
ประทับใจค่ะแบบ ตรงปก
สานสัมพันธ์ต่อแบบพุบๆเลยไหมหรือว่าเรื่อย
ยังเรื่อยๆอยู่ค่ะยังเรื่อยๆแบบจนแบบประมาณสมมติเจอกันประมาณต้นเดือน
ๆถามนิดนึงกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย
กินข้าวจบที่กินข้าวจริงๆ
จบชิกอ๋อไม่ได้ไปดูหนังต่อ
จบที่กินข้าวจบที่กินข้าว ไม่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 
อืมกินหมูกระทะเสร็จกลับไปนอนอ่านหนังสือไปเรียนโอเค
ใช่ หนูให้เขาส่งที่ห้องเพื่อนด้วยซ้ำ
อืม
อ
อ่าเพราะว่าเรา
อืมกลัวเขาจะรู้
่า
มาเมาส์ต่อเรามาเมาส์ต่อว่า
ที่อยู่ อืม
เออ
คนนี้ผ่านนะมือคนนี้โอเคอยู่ก็ได้อยู่
อืม แล้วเราได้คบกับเขาไหม
อะไรอย่างเงี้ย คบค่ะคนนี้ได้คบ
คุยกันนานแค่ไหนถึงเขาถึงขอเป็นแฟนเรา
สามเดือนกว่า
เอ้ยเขาเป็นขอเป็นแฟนเราใช่ปะ
เขาขอเหรอ
ๆใช่ค่ะเขาขอเขาขอรอบเขาแล้วเขาแบบเขาเหมือนเขาตั้งใจมามากรอบนี้แบบ
เขาบอก อ่า
ขอแบบ
เนียบมากขอซึ่ง หน้าเลยใช่ค่ะซึ่งหน้าแบบแบบโหดูวันนี้แต่งตัวแปลกวันนี้แต่งตัวไม่ชิลปกติแบบเสื้อยืดกางเกงขายาวอะ
face to face เลยอ๋อ
อ่า
feel feel ได้อะไรเงี้ยอันนี้คือแบบเฮ้ยทำไมใส่เชิ้ตวะ
วันนี้แปลกๆนะ
<laughs> เออโอเคเอออ่ะเอาจะหนูช็อกมากตอนนี้เขาไม่เคยมีใครขอเป็นแฟนแบบซึ่งหน้าส่วนใหญ่
อ่า
อืม
ปกติอ่าครับ
จะผ่านแชทแล้วค่อยมาเจอกันอะไรเงี้ยใช่ไหมคะโอ้ขอเป็นแฟนซึ่งเราก็รู้สึกดีกับเขาแล้วก็โอเคโอโอเคเป็นแฟนกัน
อืมแล้วคบกันนานไหมตอนที่คบกันเนี่ย
เอาจริงๆเชื่อไหมคะเดือนเดียว
เอาทำไมอ่ะ
หลังจากขอเป็นแฟนอ่ะนะ
เพราะว่า นี่แหละมันเข้าจุดไคลแม็กซ์แล้วค่ะคุณนา
ทำไมเรา เอาแล้ว
นี่แหละภายในหนึ่งเดือนเจอไปแล้วสี่รอบ
ยังไง อืม สี่รอบไม่ใช่สี่คนนะ
สี่รอบที่เป็นรอบใหญ่ๆที่ว่าทุกครั้งที่เจอกัน
เดี๋ยวนะแสดงว่าใช้คำว่ารอบใหญ่ๆแสดงว่ามันต้องมียิบย่อยอะดิในหนึ่งเดือนโอ้โห
คือ เพราะใช่ คือคือนานๆทีเจอกันอยู่แล้วใช่ไหมคะแบบเจอกันแบบอาทิตย์ละครั้งไปกิน
อ่าอ่าครับ
อืม
ข้าวอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนรถ
อ่ารอบแรกเจอแบบไหน
เรา รอบแรกอะเจอคือติ้ง
ทำอะไรอยู่คะ
แชทแปลกๆ
อ่
อืม
ใช่
า
แล้วมีเขามีพิรุธไหมแบบว่าแบบแบบไม่อยากจะให้เห็นอะอะไรเงี้ยมีไหมอ่า
ก็เราอะคิด มี มี มีมีเลยแต่ว่าเราอะรู้ว่าคนเนี้ยไม่ใช่เด็กมอเรา
อ่า
อืม
อืมมันไม่คุ้นมันแบบถ้าคือเราเคยเห็นเพื่อนเขากลุ่มผู้หญิงมันจะเป็นประมาณไหนแล้วยิ่งหนุ่มถาปัดอะมันจะเป็นแค่เอ่อชายล้วนเหมือน
ไม่คุ้นละ อืม
feel ชายล้วน
เขาให้เราเช็คมือถือไหม
ให้ค่ะ
แล้วเราพอรู้ว่าคุยกับอีเนี่ยเราบล็อกไหม
ไม่เราก็ยังปล่อยเขาก่อนเพราะว่าปล่อยให้เขาคุยกันก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
ปล่อยให้เขาคุยกัน แล้วเขาคุย
อืม
ทำอะไรอยู่
กันประมาณไหนเราได้อ่านแชทเขาปะ
แต่ว่าแอบห้วนค่ะเป็น feel แบบอยู่ไหน
อืมอืม
อืม
อ๋ออ๋อโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไม่ค่อยเอะใจเท่าไหร่ป้ารอบ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แรก
แล้วครั้งที่สองล่ะ
ครั้งแรกยังไม่จบ
ครั้งแรกยังไม่จบโอเค
อืม
ใช่แล้วก็เหมือนน่ะหนูพูดลอยๆช่วงนั้นเพลงรังสิตมัน
รังสิตมัน
มันแมส
รังสิตมันร้ายเอ
ร้าย
<laughs> ช่วงนั้นเพลงช่วงนั้น
อ
ร้ายจริง
ก่อนตอนนั้นเป็นรังสิตมันแคบอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน
ๆอ่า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 
เออเออ
ก่อนที่จะเป็นรังสิตมันร้าย
เออ
รังสิตมันแคบตอนนั้นใช่ไหมคะหนูก็เออมอรังสิตมันแคบมอกรุงเทพมันแคบราชมงคลมันแคบมันแคบเนาะมอแถวเนี้ยค่ะแบบมันแคบใช่
อืม มันอยู่ใกล้กันด้วยแหละอืม
แล้วเขาก็ไปเอะที่มอราเออราชมงคลอะไรอย่างเงี้ยหนูว่า
อืม
อืม
อะไรนี่ไม่ได้รู้อะไร
อืม
ทำไมก็คนนี้เขาจะไปเที่ยวที่ราชมงคลเดี๋ยวแบบคลองหกมันมีร้าน
อืม
เออหาร้านนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเหรอถ้าไม่พูดก็คือไม่รู้นะเนี่ยหนูบอกเงี้ย
อ่า
อ่า
เออไปวันนี้แหละ
อืม
อ๋อโอเคกลับมาอีกวันปึ้งหนูก็เลยแบบ อันเนี้ยเป็นอาจจะไม่ดีก็ได้
ครับ
เราเอาโทรศัพท์เขามาดูเลย
อืม
อ๋อคือข้องใจแล้วล่ะตอนนั้นอะ
เขาไปเที่ยวมา
ข้องใจ
เออแบบไม่ไหวแล้ว
เขาไปเที่ยวมาเช็คนิดนึง
อึดอัดมาก
ใช่แต่อันนั้นโอเคคุยเริ่มหงุงหงิงหงุงหงิงกันแล้ว
ประมาณ
ประมาณแบบเธอครับ
อ๋
เธอขา
เธอครับอ่
อ
เธอขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
า จากอยู่ไหน
ความรู้สึกหลังจากเห็นปุ๊บเป็นไง
แล้วก็พูดเลยค่ะว่า คนนี้คือใครชื่อ
ถามเขาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีเบอร์โทรศัพท์ของผู้หญิงคนนี้โทรมาเบอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
โทรเบอร์ด้วยอืม
โทรเบอร์ด้วย
แหม
มีเบอร์กันด้วยนะ
ก็เลยแบบเธอคือใครก็ยังอ้างว่าเป็นเพื่อนบอกว่าถ้าเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะ
มีโทรคุยโทร
ขอดูหน้าหน่อย
น่ะ
แบบให้
ยอมไหม
ก็ไม่ยอมก็เลยรู้แล้วว่าหยุดนะถ้างั้นอะ
อืม อันนี้คือรอบแรกเลย
รอบแรก
อืม
รอบสองรอบสามมันรวมกันเพราะมัน
อ่า
คน
เจอ
ครับ
เดียวกันไหม
คนเดิม
อ่าคนเดิมคนคนที่หนึ่งอะนะ
ไม่หยุดนะ
ใช่คน
อ่า
แต่แต่ว่าคนคนแรกเขายังไม่รู้ตัวนี่ว่าเขาโดนจับผิดอยู่
ที่หนึ่ง ใช่เพราะว่าเราไม่ได้เปิดตัวกันขนาดนั้นด้วยแหละค่ะเพราะมันหนึ่งคือโควิดนานๆที่เจออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไป
อืม อืมอืม ใช่
เขาลงรูปคู่ในไอจีเราบ้างไหม
นั่งชิลกัน ลงเป็น story ค่ะ
แสดงว่าระยะเวลา
ไม่มีโพสต์เนาะ
อืม
ไม่มีโพสต์ใช่
พูดถึงระยะเวลามันก็ห่างไม่นานนี่เพราะมันเกิดขึ้นในเดือนเดียวอะ
ใช่ผัดเหมือน
ใช่
แสดงว่าห่างไม่กี่วันเองอะสิเนี่ยรอบสองอะ
ใช่ใช่แบบแป๊บเดียวทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากว่าอันที่สองรอบเนี้ยก็แย่อีกเราอะไปเปิดแชทเจอรอบสองรอบสามมันรวบ
เออ ครับ
เขาลบแชทบ้างไหม
ยอด ไม่ลบเลยแม่
แสดงว่าเขาก็
อ่า
อยากเก็บไว้แหละ
แต่ว่ามีอันนึงนี่อันนี้อันนี้แรงอยู่
อ่า
คืออันนี้อันนึงคือที่เปิดเจอใช่ไหมคะปุ๊บ เปิดเจอนั่งดู เป็นสติกเกอร์เป็นเป็นอีโมจิเชอรี่
อ่า
อ่า
เชอรี่ปุ๊บเราก็นั่งดูและอันเนี้ยนอกใจแรงมากเพราะว่าเขานอกกายของเรา
อ่า
ถามถึงแบบ อย่างเงี้ย
โอ้
ยังไงเล่า
อย่างแบบมันถามถึง อกเอวโพก
อ่าอ่าอ่า
เท่าไหร่ ผู้ชายถามผู้หญิงอะนะ
ผู้ชายถามเหรอครับ
ทั้งหญิงทั้งชายผัดกันถามกันเอง
อ๋อ
ว่าแบบ แน่
แล้วทำไมไม่คุย
เธอแต่ฉันไม่
แน่
get ลิ้นจี่เชอรี่อะไรนั่นอะ
มันเป็นหนูไม่รู้ว่ามันเป็นอีโมจิชื่อเขา
มันเป็นภาพไง
อ๋อ
หรือว่าเป็น
แล้วถามหน่อยเขาเปลี่ยนเขา
สื่ออะไรกันอยู่
สื่ออะไร
เปลี่ยน
ใช่บางทีเขาอาจจะรู้แบบ
กัน
ชื่อแชทเขา
symbol อันเนี้ยอยู่
ใช่
เปลี่ยนไหมหรือว่าเป็น
สุดท้ายแล้วอะมาสารภาพกับหนูอะเพราะเขาก็เอาอีโมจิคนเนี้ยเอ้ยอีโมจิเหมือนเดิม
ชื่อจริงของมัน
อืม
แต่ว่าโปรไฟล์เปลี่ยนเสร็จแล้วเขาคือโกหก
เออ อ๋อ เออเออเข้าใจ
อืม
คือคนนี้เป็นเพื่อนจริงๆแต่อีกคนหนึ่งที่เป็นอีโมจิเชอรี่อะไม่ใช่
แล้ว อืม
ที่หนูจับได้คือถามเลยว่าแบบอกเอวพุ่งเท่าไหร่เขาผัดกันถามแล้วก็คอกัน
ทำไมเราไม่ไปถามเขาบ้างอะ
แล้วก็มารู้ว่าเขา sex phone กัน
โอ
อุ้ย้เรารู้ได้ไงตอนเขา
ย
เพราะว่าเพื่อนเขา
นั้นเขาไม่
มาบอก
แล้วเพื่อนเขาไปอยู่กับคนนั้นด้วยเหรอ
เพราะว่าเพื่อนเขามาบอกว่าเนี่ย คือผู้ชายแบบไม่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาอะไรกันนะเพื่อนผู้ชายเขาแบบว่าสงสารหนูก็เลยมาบอกว่าเขาทำอย่างนี้กับมึงนะ
ครับ ใช่เพื่อน
อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้
เพื่อน
เออ
อย่างงี้
ทำถูกเลยนะครับเพื่อนทำถูกมากเพราะว่า
ใช่แต่เขาก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนคนนั้นเล่าให้ฟัง
ถ้า อืมเขาทำถูกนะ
แต่เขาจะรู้วันนี้แหละเขารู้ว่าตอนนี้แหละ
เขารู้วันนี้แหละแต่เขาทำถูกนะที่เขาเขามาบอกเราอะถ้าเขาไม่บอกเราเนี่ยฝ่ายเนี้ยน้ำหวานก็คง
ใช่เขารู้วันนี้แหละ
อืมหลัง
ไม่รู้อะ
แล้วหนูหนู
จากนั้นเราจับได้ปุ๊บก็
ใช่แล้วมันหนูก็แบบ มันจับได้อันนี้คือคนแรกใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้คือคนที่สองส่วนคนแรกอ่ะมัน
อืมอืมอืม
คืนผ้าเช็ดตัวพี่แบบว่า
คืนผ้าเช็ดตัว
หนูก็งงว่าทำไมต้องมาคืนผ้าเช็ดตัวกัน
เขาอาจจะออกกำลังกายกันก็ได้ครับ
แล้วก็บอกหนู แม่รอก่อนนะเนี่ยหนึ่งคือไปคืนผ้าเช็ดตัวหนูก็เลยว่าคืนทำไมทำไมนั่นน่ะจะเอาจะมาจะมาเอาผ้าเช็ดตัวไหมน้องอยู่ไหนนี่อะไรเงี้ยก็
คืนผ้าเช็ดตัว
อะไรทำไมต้องคืนผ้าเช็ดตัวลงมาอีกนิดนึง ลงมาอีกปุ๊บเอ้ากินหมูกระทะ
อืม
อืม
ก็คือเขาก็บอกหนูเขากินหมูกระทะ
อ่า
อืม
แต่กินห้องเพื่อนหนูก็คิดว่าเขาไปกินร้านแต่เขาไปกินห้องผู้หญิงคนนั้น
ครับ
อ่า
อืมเดี๋ยวถามก่อนจริงๆเขาเป็นคนฮอตไหมคนเนี้ยแต่ว่าคน
ค่อนข้างฮอตระดับหนึ่ง
อ๋อเขาเป็นคนฮอตอยู่แล้วด้วย
เป็นคนฮอตอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าจะฮอตขนาดนี้
อืม อืม
ใช่ลงมาอีกรถเขาชนบาบาบาเขาก็บอกหนู
ฮอตจริงนะ อืม อืม
แต่ว่าหนูบอกให้ไปไปหาไหมหรือไงบอกไม่ต้องแต่ก็ไปบอกผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันพล็อตเดียวกันแบบเอ้านี่มีแล้วนี่เป็นแฟนจริงหรือเปล่า ครั้งสุดท้ายที่รู้แล้วแล้วครั้งสุดท้ายมันไปเชื่อมโยงกับผู้หญิงเชอรี่ที่เป็นอีโมจิเชอรี่ใช่ไหมคะว่าเขาเขาแบบเหมือนแบบ
อืม
อยู่ด้วยกัน
อ้าว
ว่าแบบไม่รู้ว่าอยู่ด้วยกันไหมแต่ว่าเหมือนไปเจอว่าเขาแบบเหมือนไปกินข้าวด้วยกันอีกแล้ว
เออ
อืม
แต่ก็มีเราเป็นสถานะแฟนแต่ก็ลง story เราเหมือนเดิมด้วยนะ ไม่รู้เขาทำได้ยังไงเหมือนกัน
คือตอนที่เขาทำลง story เราเขาอาจจะซ่อนอีกคนหนึ่งไว้อยู่หรือเปล่า
ก็ maybe ก็เป็นไปได้
หลายแอคแหละ
อืม
หลายแอคแหละแต่ว่า
แอคหนึ่งลงนี่แอคสองลงนู่น
พอจับได้ปุ๊บก็คือเลิกเลยไม่คุยไม่อะไรไม่ไกลเกลี่ย
ใช่พอจะไม่ ไม่คุยแล้วไม่เอาแล้วแล้วหนูเลิกกันวันครบ
โอ้เพราะมันสี่ครั้งในเดือน
เธอ
รอบ
เดียวอ่ะ
เธอแล้วเดือนเดียวคือต้องต้องขนาดไหน
ใช่ก็เท่ากับว่าครบหนึ่งเดือนพอดีแล้วก็เลิกกันเลยวันครบรอบ
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้รู้นะตอนแรกอะว่าหนูเลิกกับเขาเพราะอะไรหนูถาม
อืม
อืม
ว่าทำอะไรผิดมา
อืม
เขาตอบไหม
คือมันมีมันมีหนูให้กลิ่นเขาไปเยอะๆมากๆว่าถามคนนี้คนนี้คนนี้แล้วหนูว่าสุดท้ายวันวันครบรอบหนูจำได้เลยวันที่หก
อืม
วันที่หกแบบจำได้เลยวันที่หก แล้วหนูบอกว่าทำอะไรผิดมารู้ตัวไหม
อืม
อืม
ทำอะไรบ้างไปไหนกับใครอยู่กับใครสติกเกอร์ไลน์คนนี้คือใคร
อืม
คนนี้คนแบบหนูถามแบบ
อืม
ไม่ไม่แล้วก็แคปแชทผู้หญิงชื่อเชิญที่หนูบอกว่า
คือพยายามที่จะอืม
คนนั้นบอกไม่ใช่คนนี้เป็นเพื่อนมึงใครวะอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่กูเห็นหมดแล้วกูเห็นหมดทุกอย่างมีรูปมีแชทมีทุกอย่างแบบหลักฐานมัดคุมแบบ
อืม ค่ะ
อืมแล้วตอนนั้น
สมกับการเป็นโคนันมาก
แล้วเราเสียใจไหม
เสียใจมากค่ะเพราะว่าความจริงแล้วมันคุยกันถูกคอมากๆเพราะว่าด้วยความว่าเป็นคนใต้เหมือนกัน
ครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยถูกคอมากๆแบบภาษาแบบบางทีหยอกล้อกันภาษาใต้อะไรเงี้ย
อืมอืม
อ่า
บาง
อืมอืม
เข้าใจ
คนมันไม่ได้ทัดศัพท์รู้กันอะไรขนาดนั้นอันนี้แบบดันทายตรงการคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ปึ่งแล้วก็หลังจากนั้นหนูหนูด่าเขาร้องไห้เลยอะ หนูโทรไปด่าเขาร้องไห้เลยแบบเขาก็แบบพิมพ์มาแบบเราพิมพ์อะไรอะ
อืม
หนูด่าเขาจนเขาร้องไห้อะ ใช่บอกว่าไม่เอาแล้วนะคุณอย่างมึงไปไหนก็ไป
อืม
แล้วน้ำหวานได้บทเรียนอะไรจากรักครั้งนี้
รักครั้งนี้ คือสิ่งที่ได้เลยคือ การไว้ใจมากเกินไป
ใช่
อืม
สุดท้ายก็คือคนที่ไว้ใจสุดท้าย
อืม
ร้ายที่สุด
อืม ใช่ มันไว้ใจมากเกินไปว่าหนึ่งคือเราก็ไว้ใจเขามากๆสองเราก็ไว้ใจเพื่อนหนูเป็นคนที่ค่อนข้างปล่อยค่ะถ้ามีแฟนคือเป็นคนฟรีฟรีมากแบบอยากทำอะไรทำอยากไปเที่ยวอยากไปนู่นอยากไปกับเพื่อนไปเลยเราไม่ห่วงเธอแต่เธอต้องแค่บอกเราด้วยนะว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างฟรีกับเขามากๆสุดท้ายเขา
อืม ครับ ครับ
ทำกับสิ่งที่เราให้อิสระเขาเต็มที่มากขนาดเนี้ยคือเขาทำลายความเชื่อใจของ
อืม
feel เหมือนหักหลังเลยเนาะ
เราทั้งหมด
ใช่
ใช่
ให้ความ
จริง
ไว้ใจไปแล้วแต่ไม่รักษาแล้วกลับมาแทงข้างหลังเราแบบนี้เนาะ
อืม จริงๆอย่างที่ดูอะน้ำหวานเป็นคนที่ไม่ได้เคี่ยวหรือว่าเป็นคนไม่ได้ดุเลยนะเป็นคนจริงๆเป็นคนที่ใจดีและใจเย็นด้วยนะ
เออ เป็นคนที่เป็นคนที่เหมาะกับซานต้าอยู่นะ
สุดท้ายเชื่อไหม
อืม
ว้าย
อันนี้ก็ชงเอง
โอ้ สุดท้ายแล้วอ่ะหนูอ่ะมาตอนช่วงประมาณปีสามอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก่อนที่ช่วงปีสามเทอมหนึ่งเหมือนเขาก็มาเจอที่วับอยู่ๆก็เจอที่มอเฉยเลย
งั้น
แล้วเขาก็มาพูดแบบเออยอมรับการกระทำความผิดขอโทษแล้วกันเรื่องเราเมื่อก่อนถ้าเกิดอะไรขึ้น
อืม ดีนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นพี่น้อง
อ่าดีแล้ว
แบบพี่น้องไปเป็นพี่น้องกันว่าแบบไปกินข้าวกันได้ไปอะไรกันได้อะไรเงี้ย
อันนี้คือยังไงไม่อยากเป็นพี่น้องเราเห็น
แต่ว่าหนูก็จะแซะเขาตลอดเวลาแบบ
ไม่เป็น ไม่เป็นพี่น้อง
เป็นอะไรอ่ะ
อ่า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 
แบบจะแซะแอบแซะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็แบบแซะแล้วพี่
เออ ถามนิดนึงถ้าเขากลับมาเนี่ยเราจะคืนดีกับเขาไหม
ไม่
โอ้ตอบไวมาก
ไม่แบบคิดมาแล้วว่าคือให้คือหนูเป็นคนที่ไม่อยากโกรธใครนานมากค่ะเคยโกรธเพื่อนมาเป็นปีเลยแล้วสุดท้ายก็อึดอัดตัวเองมันแบบมันอึดอัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า
อืม ใช่
ไม่โกรธใครไปเลยดีที่สุดปล่อยให้เขาไปเจอเวรกรรมที่เขาทำกับเราแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็จะเจอสิ่งที่เขาทำเอง
ถูกต้อง อืม ใช่ถูกต้องเพราะว่าเรามีปัญหาอะไรเราควรที่จะเคลียร์ใจกันไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันค้างคาเพราะอย่างว่าเราก็ไม่รู้ว่าเออชีวิตเนี้ยเอาตรงๆอะเราจะได้อยู่ถึงวันไหนก็ไม่รู้อืมถึงแม้ว่าเราอายุก็ไม่ได้เยอะกันเท่าไหร่แต่ว่า
ถูก อืม ใช่ใช่
ใช่
เราจะไปรู้ได้ไงเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้
ใช่
อืมมีปัญหาอะไรก็เคลียร์กันดีที่สุดครับ
เอาล่ะ ไม่อยากให้จบเลย <laughs> คือจริงๆ
อืม
สุดท้ายแล้วอยากบอกว่า จะรักหรือไม่รักกันก็พูดกันตรงๆ อย่าไปนอกใจหรือทำร้ายใครดีกว่า เพราะว่า
ครับ
อืมสุดท้ายแล้วเรื่องเนี้ยมันก็มีแต่เจ็บอะไม่เราเจ็บก็คนที่รักเราเจ็บ
ใช่
ครับก่อน
ถ้าไม่รักก็แค่บอกว่าไม่รัก
ใช่ครับก่อนที่เราจะนอกใจใครนะครับหรือว่านอกใจคนที่เรารักอยู่แล้วเนี่ยเราควรที่จะเหมือนกับว่าคิดก่อนที่จะทำครับเพราะว่าไม่งั้นน่ะคนที่อยู่ข้างๆเราอะเขาจะเสียใจมากยิ่งถ้าเขารักเรามากกว่าที่เรารักเขาเนี่ยเขาจะยิ่งเสียใจมากกว่าเดิมที่สุดเลยครับ
ใช่
รักตัวเองให้มากๆค่ะคำเดียว
นี่
ก็ก่อนจะจบรายการให้น้ำหวานฝากช่องทางการติดตามดีกว่า ผลงานอะไรบ้าง ให้แฟนๆได้ติดตาม
ได้ค่ะ เอ่อ ไอ จี นะคะก็เป็น V A N U S A N U N N ค่ะแล้วก็ผลงานล่าสุดก็คือ
ครับ
เอ็ม วี Lisa ค่ะ
ครับ
แล้วก็เร็วๆนี้มีโฆษณาออกนะคะ
อืมได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณน้ำหวานมากๆเลยครับที่มาร่วมรายการ
ปังมาก
ได้ค่ะขอบคุณ
เราแชร์
ขอบคุณมาก
ค่
ประสบการณ์ให้
ค่ะ
ะ
เยอะมากเลยคุณผู้ชมได้แบบฟังอิ่มเลยวันนี้
เป็นการโดนนอกใจในหนึ่งเดือนที่สี่รอบอะ
ใช่สุดนะ
ถือว่าถือว่าเจ็บอยู่นะ เป็นเป็นรักที่บอบช้ำมาก คือเจอกันใน Tinder มาเจอกันใน ไอ จี ไปเจอตัวจริงกินหมูกระทะด้วยกันอะไรเงี้ย แต่ดันแบบ มานอกใจเรา
อืมแล้วสถานะความรักตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็โสดค่ะ
ตอนนี้ก็โสดนะค
ใช
ค่รับ
ะดีเอ็มได้เออ
ไอจีอยู่บอกไปแล้วเนาะ ไอจี บอกไปแล้วนะเรียบร้อยอ่า
<laughs> โอเค
โอเคครับ
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากรับชมพวกเราอย่างจุใจนะคะ สามารถรับชมได้ที่ PSI นะคะ ช่อง เจ็ดสิบหก แล้วก็มี YouTube นะคะ Facebook ชื่อว่า v6 TV แล้วก็เพจใหม่ของเราเลย
ครับ
ชื่อว่า Podlove Story ค่ะ เจอกันได้ทุกวันพุธพฤหัสบดี ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ครับแล้วเจอกันครับเพราะทุกปัญหาความรักต้องถูกแก้ไขแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ